ไปกองสลากนะ ไปเหยียบไว้เลยให้อยู่เลขล่างหรือเลขบนก็ได้ ถ้าเกิดออกเก้าสามออกเก้าสาม สามเก้าหรือว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ย ลูกหลานจะนำบ้านใหม่มาถวายขอเสด็จปู่ทหารดำผู้ศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์เหนือกาลเวลาขอพระองค์ประทานให้แก่ลูกแก่หลาน ลูกได้บนบานศาลกล่าวไว้แล้วจงออกออกนะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ไม่ใช่เคี้ยวหมากเอาพรมน้ำมนต์ คุณครูในคนหลังเดชะคุณครูบาสิทธิคุณครูอยู่ในถ้ำจงมาช่วยอวยพรชัยให้แก่ข้าพเจ้า พุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิพุทธบูชาธรรมบูชาลูกขอบูชาอนุญาตลูกขอบูชาคุณภูมิที่ภูมิทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าคลองเจ้าน้องเจ้าบึงขอพระสงฆ์เปิดพระสงฆ์พาพระสงฆ์เป็นแสงสว่างให้แก่ลูกแก่หลาน พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาลูกขออนุญาตแห่งคุณภูมิที่ภูมิทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าคลองเจ้าน้องเจ้าบึง ขออนุญาตขอพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดวันนี้ลูกจะทางการสิ่งใดขอให้ประสบผลความสำเร็จ ขอบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์จงโลปกปักรักษาลูกหลานจะทำสิ่งประการใดขอให้ได้ฉับพลันเทินขอพระองค์เจ้าปู่ ณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดขอคุณภูมิที่ภูมิทางเสด็จแม่ธรณีพระคงคาเจ้าคุณพระพายเจ้าเอ๋ยจงช่วยพัดพาจงลงมาจุติรักษาข้าพเจ้ารักษาลูกหลานสถานที่อย่างนี้พุทธังจงลงมาจุติธรรมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติคุณภูมิที่ภูมิทางเจ้าเอ๋ยจงลงมาสถิต จงลงมาจุติพระสังฆังจงลงมาจุติ พุทธังปลุกธรรมังปลุกสังฆังปลุกอิติบูชาจะมหาราชาเสด็จมามะมามาเสด็จปู่ทหารทองดำจงลงมาจุติว่าด้วยมามะมามาพระพายพัดผ่านจงไปนำพาเสด็จพ่อทหารทองดำ จงลงมาจุติมามะมามาวันนี้ลูกหลานได้นำเครื่อง ชาวลาหมูเห็ดเป็ดไก่มาเส้น
ดำเจ้าเอ๋ย
อยู่แล้วหรือยัง มามะมามา เอา ปูนไว้หน่อย ทองดำจงลงมาจุติสถิตสถาพรแห่งกายะจุติ วาโยจุติอาการสามสิบสองดินน้ำลมไฟตุลธาตุเทวา จงลงมาสถิต เชิญขึ้นบ้าน ไปข้างในในหน่อย เปิด มามะมามา ขอพระสงฆ์เปิดพระสงฆ์ตาพระสงฆ์จงเป็นสวรรค์ จงลงมาจุติ ว่าด้วยมามะมา ติ ขอพระสงฆ์เปิดพระสงฆ์ พระธรรมังจงลงมาจุติพระสังฆังจงลงมาจุติ บารมีแห่งคุณภูมิที่ภูมิทางลูกขอยกขันห้าขันแปดเครื่องสักการะบูชาแห่งบารมีเสด็จปู่ทองดำ ปู่เทพาดำทุ่งจงลงมาสถิตขอบารมีแห่งเจ้าปู่ทองดำทหารดำเจ้าเอ๋ยจงลงมาเป็นสักขีพยานในงานมงคลวันนี้ขอลูกหลานขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด จักทำสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สำเร็จสำเร็จลุล่วง เก้าสามเก้าหนึ่งนั่นแหละ เก้าสาม หนึ่งโอ้ไม่ใช่สิ อะไรนะ สามเก้าหนึ่งจงลงมาจุติสถิตณเบื้องบนเจ้าเอ๋ย มามะมามาขอจงลงมาจุติสถิตเสถียรสถาพรว่าด้วย เบื้องล่างพระศรีมหาธรณีเจ้าจงลงมาสุติเป็นสองห้า กันนั้นแหละเก้าหกขอพระองค์พระทรงเปิดพระทรงพาพระทรงเป็นแสงสว่างให้แก่ลูกแก่หลานว่ามามะมามา หากหวยออกสามเก้าเก้าสามในวันพรุ่งนี้ ไปกองสลากนะ ไปเหยียบไว้เลยให้อยู่เลขล่างหรือเลขบนก็ได้ ถ้าเกิดออกเก้าสาม สามเก้าหรือว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ย ลูกหลานจะนำบ้านใหม่มาถวายขอเสด็จปู่ทหารดำผู้ศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์เหนือกาลเวลาขอพระองค์ประทานให้แก่ลูกแก่หลาน ลูกได้บนบานศาลกล่าวไว้แล้วจงออกออกนะ
สาธุปู่เอ้ยออกเด้อนี่เด้อปู่ทหารทองดำเด้อ
มาปุ๊บก็ล่มมาเนาะ เป่าเสร็จก็ล่มมาเลย คือเป็นไปเต็มใจ
เลขมันยังมีสามสามอยู่ข้างบน
อืม
แต่ว่าเลขล่าง <coughs> มันจะเป็นเลขอะไร
อืม
มุมะมุนมานะชาลิตินะชาลิตินะชาลิติติลีชานะติลีชนะติลีชานะ
งูบ่กัดหมด
โอมพุทธนิมิตตังสาธุวานตังโอมอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังสาธุวานตัง
ท้ายส่ง นั่นเกิน
ว่าด้วยพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดสถิตสถานสถาพรหนึ่งเก้าสามทับหกเก้า ขอพระองค์พระทรงเปิดพระทรงพาอยู่แล้วอยู่แล้วจงมาสถิตสถานสถาพรนะปู่นะ ให้ออกคักๆแน่ๆออกให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมะอะอุสิวังพมมาจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วแผ่นดินมานี่มาอาคันชัยมีจิตมารักปู่ทหารทองดำทุกคนอุอะมะเกือนกลกันมาอะมะอุปูชนะคาสัพเมมะอะอุสิวังพมมาจิตตังมานิมาจิตตังวาบุพังวาเทวีวาราชาวาเศรษฐีวาสมโนวา พระริโชพระริชวาเอหิเอหิปูชิตาอังวันทามิสัพพทาโอมารวยมหารวยพุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆตัง นาเมตตาจิตส่องไฟมาเลยสิ
สองไพ่สองไพ่
หนูยังจะให้ตัวเดิมอยู่ คือสองห้าไม่เปลี่ยนใจแน่นอน
สองห้า
ถ้าออกลมมาอีกเยอะ แต่หนูยังชอบตัวนี้เหมือนเดิม ใครไม่ซื้อก็ช่าง สองห้า
สองห้ากุมารสี่ผู้เดียว
กุมารซื้อคนเดียวได้ไม่เป็นไร
วันนี้เสียดายเนาะกุมาร
อืม
วันนี้ออกสองห้าไง
ออกอะไร นะเขารับรู้แล้ว อืมออกเท่ออกเท่ออกเท่เพื่อนว่า
โอเคโอเค
จะออกต้นบ่อีชิดรวย
แต่หนูว่ามันจะมา
สามเก้า
มันน่าจะมาบน
เพราะว่ามันหลายรอบแล้วเนาะ
หนักทางบน
รอบที่แล้วก็ได้สามเก้า
เนาะ
รอบเก่าสามเจ็ด
อันนี้กุมารซื้อคนเดียวก็ได้เก็บกลับบ้าน วันนี้ก็มีแค่นี้พรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะมาเลี้ยงใหม่ตอนเช้า เหมือนเดิม
จ้า
ขอพุทธังจงลงมาจุติพระธรรมังจงลงมาจุติพระสังฆังจงลงมาจุติคุณภูมิที่ภูมิทางจงลงมาจุติปู่ทองดำจงประสิทธิให้เก้าสามสามเก้าสองห้าห้าสอง จงสถิตเป็นอัคระมนตาจงสถิตเป็นมหารวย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 ด้วยนะโมพุทธายะ นั่นรวยรวยเพิ่นว่า ปุ่น
อืม
รวยแท้ๆเพิ่นว่า เสียงนกนั่นก็เป็นเสียงอย่างนี้ได้เนาะ ให้จงมีจงได้ทรัพย์เศรษฐีจงเกิด ขอปู่ทองดำจงประทานพรให้ผู้ที่รักและศรัทธาต่อพระองค์ รู้ละ
จงรวยจงรวย
ขอให้ ลูกหลานมาในวันนี้ถูกหวยทุกคน
อ่า
และจะสร้างบ้านให้ใหม่แบบอลังการงานสร้าง แค่นั้นแหละ ไปละ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ